และนี่คือหน้าจอรุ่นใหม่จาก AOC ซึ่งมีให้เลือกทั้ง 27 นิ้วและ 24 นิ้ว มีจำหน่ายที่ iHAVECPU ครับ สวัสดีครับผมนะครับ สวัสดีทุกคนด้วยครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ iHAVECPU ครับสำหรับวันนี้ครับเราจะคุยกันในส่วนของหน้าจอนั่นเองนะครับ ซึ่งหลายๆคนนั้นลังเลนะครับ ลังเลในขนาด 27 นิ้วกับ 24 นิ้ว ดังนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยเราเองเนี่ยก็เลยจะรีวิว 2 จอพร้อมกันเลยแล้วกัน เพราะว่ามันเป็นจอที่รหัสเดียวกันนะต้องแจ้งก่อนว่ารหัสท้ายเดียวกัน มีความแตกต่างกันนิดๆหน่อยๆแต่หลักๆ แล้วที่มันต่างกันคือขนาดของหน้าจอ ด้านซ้ายมือคือขนาดของหน้าจอ AOC 27 นิ้ว G2 SP ตัวนี้ราคา 5,850 ถัดมาขวามือผมเป็นรุ่นรองลงมา ก็คือจะเป็น AOC 24 นิ้ว G2 SP ตรงนี้นะครับ ในราคาที่ถูกลงก็คือ 4,990 เนอะราคาต่างกันประมาณ 900 กว่าบาท 950 บาท 24 กับ 27 นิ้วลองเลือกดูนั่นเอง ซึ่งต้องบอกก่อนว่า AOC เนี่ยทำจอเนี่ยก็เยอะพอสมควรนะครับ ก็คือมีโรงงานของตัวเอง มีชื่อเสียงของตัวเองแล้วจอ AOC ในปัจจุบันนั้นก็เป็นอีกหนึ่งจออีกหนึ่งยี่ห้อที่ขายดีใน iHAVECPU เพราะว่าเขาค่อนข้างที่จะเป็นมิตรนะครับ เรียกว่าเป็นมิตรกับกระเป๋าสตางค์ก็คือราคาเบานะครับ จับต้องได้นะครับ สเปคโหดนะครับ แล้วก็ราคามันถูกอะราคามันถือว่าถูกเมื่อเทียบกับสเปคอย่างนี้ดีกว่านะครับ ดังนั้นเราจะเริ่มที่ตัวใหญ่กันก่อนนะกับ AOC 27 G2 SP ตัวนี้นะครับ /67 ตัวนี้นะครับ ซึ่งมันจะเป็น panel แบบ IPS ด้วยนะครับ หลังๆเนี่ยเราจะเห็นว่าจอสำหรับการเล่นเกมเนี่ยจะออกแบบมาให้เป็น panel แบบ IPS เพื่อให้แสดงผลสีได้ตรงนะครับ นอกจาก 27 นิ้ว IPS แล้วขนาดสวยงามแล้วนะครับ ขา V อะไรอย่างนี้แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูตรงขาทีนึงว่ามันจะเป็นยังไงนั่นเองเดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์อีกทีนึงแต่ว่าตรงนี้เรามาดูสเปคกันก่อนนั่นเองนะครับ มันจะมาพร้อมกับ Game Color ที่มีขอบเขตสีที่เป็น sRGB นะครับ 122% ก็ถือว่าสูงแล้วนะครับ ให้สีเนี่ยที่เหมือนจริง พร้อมกับมุมมองที่กว้างตาม panel ที่เป็น IPS IPS เนี่ยจะมาพร้อมกับมุมมองที่กว้างถึง 178 องศา ทั้ง horizontal และ vertical ตรงนี้นะครับ ซึ่งปกติแล้วเนี่ย IPS ทั่วๆไปนะ จุดอ่อนของเขาเนี่ยมันคือ response time แต่ว่าอันนี้เนี่ยจอตัวนี้เนี่ยราคา 5850 ตัวนี้เนี่ย 27 นิ้ว G2 SP ตัวนี้นะ ให้ sRGB สูงสุดถึง 122% และ Response Time นั้นอยู่เพียง 1 millisec เท่านั้นนะครับ และอันนี้ไม่พูดไม่ได้ แม่งมี G-Sync นะครับ มันมี G-Sync มาทั้ง 2 รุ่นเลย G-Sync จะเป็นชิปที่อยู่ในจอนะครับ จะไม่เหมือนกับ FreeSync หรือว่า AMD FreeSync อะไรต่างๆนานานะครับ G-Sync ก็คือ G-Sync ก็คือ GeForce G-Sync นั่นเองนะครับเป็นของทาง NVIDIA นั่นเอง ซึ่งพูดง่ายๆคือ 2 จอเนี้ยทั้ง 24 นิ้ว 27 นิ้วตัวเนี้ยรองรับตัว G-Sync นั่นเองนะครับ คราวนี้แน่นอนถ้ารองรับ G-Sync ต้องรองรับ Adaptive Sync อยู่แล้วเป็นเงาตามตัวอยู่แล้วนะครับ หน้าจอขนาด 27 นิ้วใหญ่นะครับใช้ได้เลย แล้วก็ panel แบบ IPS สีสันสวยงามอยู่แล้วสำหรับคนชอบเสพแบบกราฟิกภายในเกมจะให้ดูถึงสังเกตสี สีมันจะสด เพราะว่าเป็น panel แบบ IPS นะครับ refresh rate ไม่น่าเกลียดครับ 165 Hz เนาะตอบสนองชัวร์ลื่นไหลอยู่แล้วนะครับ ด้วย refresh rate 165 Hz response time 1 millisec มันมีโหมด HDR ด้วยนะครับสำหรับเพิ่มความสวยงามของภาพให้นะครับ มันจะมีโหมด HDR สำหรับการเปิดโดยชนิดจะเพิ่มความสวยงาม High Dynamic Range นั่นเองสำหรับโหมด HDR ตรงนี้นะครับ มีโหมดสำหรับการปรับภาพสำหรับการเล่นเกมด้วยกัน 6 โหมด ปรับได้ผ่านตัวเมนู มีด้วยกัน 6 โหมดที่สามารถปรับได้โปรไฟล์ 6 โปรไฟล์ว่างั้นเถอะ เช่น FPS อันนี้เกมแนวอะไร First Person Shooting ก็คือพวก Valo นะครับ Racing เกมการแข่งขันที่เขาเซตโปรไฟล์ไว้ให้แล้วนะ RTS Real Time Strategy ก็คือการวางแผนคล้ายๆ Red Alert พวกนั้น แล้วก็ Gamer 1 Gamer 2 Gamer 3 อันเนี้ยก็สามารถที่จะ config แล้วก็เซฟไว้ได้ แล้วก็เลือกตามที่ชอบได้เลยนะครับ แล้วก็มีฟีเจอร์ที่เรียกว่า Dial Point นะครับ Dial Point ตรงนี้เนี่ยสามารถจะให้เลือกมีเป้าเล็งกลางจอให้ด้วยนะครับ ซึ่งปกติแล้วจอราคาถูกเนี่ยนะจอที่มันแบบ 5,000 4,000 พวกนี้เนี่ยส่วนใหญ่แล้วนะ 80% จะไม่มีเป้ากลางจอให้ คุณอาจจะต้องโหลดโปรแกรมอะไรต่างๆนะแต่ว่าอันนี้เนี่ยจะมีเป้ากลางจอให้ด้วยนะครับ แล้วก็สามารถเลือกได้หลายแบบเหมาะสำหรับเกมเมอร์ที่ชอบเล่นเกมแบบ first person shooting นะครับ ก็คือมีการจุดทำให้เป้านั้นคมขึ้นมากกว่าเดิมอีก รวมถึงเกมที่มันไม่มีเป้านะครับ อย่างเช่น FiveM เนี้ยสมมติเนี้ยไม่มีเป้าเราสามารถเปิดเป้าได้นะครับ เราสามารถเปิดเป้ากลางจอได้เลยนะครับ และแน่นอนนะครับ Low Blue Light มีอยู่แล้วนะครับ ทุกตัวทั้ง 2 ตัวนี้จะมี Low Blue Light ให้อยู่แล้วนะครับ พอเชื่อมต่อทั้ง 2 รุ่นจะเหมือนกันนะครับ ก็คือ HDMI 1.4 เนี่ยก็คือ Full HD 144 Hz เนี่ยให้มา 2 ช่อง และ DisplayPort 1.2 ที่เป็น Full HD 165 Hz เนี่ยให้มา 1 ช่องนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าคุณต้องการใช้งานให้เต็มประสิทธิภาพ 165 Hz คุณควรใช้ DisplayPort 1.2 นั่นเอง ในขณะเดียวกันนะครับ ถ้าคุณเป็นการ์ดจอรุ่นเก่า เขาก็แถมนะเขาไม่ได้ลืมนะ เขาก็แถม VGA มาให้พอร์ตหนึ่งหรือว่าพอร์ต D-Sub นะครับ ก็ว่ากันไป ต่อ VGA 60 Hz ครับ สูงสุดต่อ HDMI คุณได้ 144 ครับ แต่ถ้าคุณอยากได้ 165 คุณต้องต่อ DisplayPort เท่านั้นนะครับ และทั้งคู่นั้นจะมีสาย AUX 3.5 มิลลิเมตรเอาไว้ต่อหูฟังได้นะครับ ดังนั้นสรุปสเปคครับ จะเป็น 27 นิ้ว IPS ครับ Brightness จะอยู่ที่ 250 CD นะครับ Typical เนอะ250 CD ต่อตารางมิลลิเมตรครับ Contrast Ratio 1100 ต่อ 1 Response Time 1 millisec MPRT Viewing Angle 178 องศานะครับ ปกติเลยทั้ง horizontal และ vertical ปกติ Color Gamut ตรงนี้ NTSC 107%ครับ sRGB 122%ครับ DCI P3 97% Color Accuracy Delta E น้อยกว่า 2 นะครับ Display Color Show ออกมาเต็มๆ 16.7 ล้านสีนะครับ ถือว่าน่าสนใจนะครับ โอเคไหม แล้วก็รองรับ Wall Mount ก็คือ VESA Mount แหละ ขนาดมาตรฐานก็คือ 10 เซนคูณ10 เซนอย่างนี้อยู่แล้วนะครับ เรื่องปกตินะครับ คราวนี้ในส่วนของ 24 นิ้วเนี่ยจะเป็นสเปคที่เหมือนกันกับ 27 นิ้วทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็น 24 นิ้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็น IPS ไม่ว่าจะเป็น refresh rate 165 Hz ไม่ว่าจะเป็น response time 1 millisecond เหมือนกัน ความละเอียด Full HD เหมือนกันนะครับ aspect ratio 16:9 เหมือนกันทุกอย่างเหมือนกันหมดเลย โหมดปรับภาพก็มีเหมือนกันนะ 6 โหมดเหมือนกันหมดนะครับ ก็คือเหมือนกันหมดนั่นแหละนะครับ แล้วก็ฟีเจอร์พวกเป้าช่วยเล็งเนี่ยจะมีเหมือนกันหมดอยู่แล้วสำหรับ 24 นิ้วตัวนี้คือแตกต่างกันที่ขนาด แต่ว่าอันเนี้ยจะมีฟีเจอร์พิเศษสำหรับตัว 27 นิ้วเนี่ยจะมีสิ่งที่เรียกว่า AOC Low Input Lag เข้ามาในรุ่นนี้ ซึ่งมันจะเป็นความที่ออปชันที่สามารถเปิดได้ในรุ่นนี้ 24 นิ้วนะ ตัวเนี้ยจะสามารถเปลี่ยนโหมดจอให้เป็นโหมดที่แบบดิบๆ ให้แบบแทบไม่มี Input lag เข้ามาเลย เพื่อให้คุณนั้นตอบสนองต่อเกมได้อย่างทันเวลาทันท่วงทีนะครับ ดังนั้นเนี่ยภาพอาจจะไม่สวย ภาพอาจจะไม่สด อาจจะไม่หรูหราหมาเห่าอะไร คือตามชื่อมันนั่นแหละครับ AOC Low Input Lag เนี่ย มันจะช่วยลดเวลา Input Lag ลงก็คือลด latency ลงเนี่ย มันทำให้เราสามารถที่จะตอบสนองต่อการเดินการอะไรเร็วขึ้นเหมาะสำหรับเกมเร็วๆ อย่างเช่น Valo อย่างเช่น Apex อย่าง PUBG เร็วขึ้น อันนี้คือในโหมดที่เรียกว่า AOC Low Input Lag คุณสามารถเปิดได้จากในนี้ได้เลยนะครับ ต่อมามันมีส่วนต่างกันอีกนิดหน่อยนะครับ ต้องบอกก่อนเลยว่านิดหนึ่งจริงๆครับ ในส่วนของ brightness นะครับ ในส่วนของ brightness เนี่ย 24 นิ้วเนี่ยจะมี brightness ที่สูงกว่า คือที่เหลือเหมือนกันนะ ถ้าดูในตาม table ตรงนี้นะครับ ตาราง table ขึ้นมาเนี่ย จะสังเกตได้ว่ามันจะมี brightness ครับ ที่ตัว 24 นิ้วเนี่ยมีความสว่างมากกว่าก็คือ 300 CD ต่อตารางมิลลิเมตรนะครับเดี๋ยวการ 27 นิ้วจะมี 250 CD ต่อตารางมิลลิเมตรเท่านั้นนะครับ คือต่างกันประมาณ 50 อันนี้ 300 อันนี้ 250 นั่นเองนะครับ แล้วก็ค่าสีที่แตกต่างกัน ตัว 24 นิ้วเนี่ยจะมีค่าสีที่ดีกว่านิดหน่อยนะครับ ยกตัวอย่างขึ้นมาก็คือ NTSC ที่อยู่ใน 24 นิ้วเนี่ย 107%นะครับเดี๋ยวการใน 27 นิ้วเนี่ยจะเหลืออยู่ที่ 96% นะครับ ก็คือตัว 24 นิ้วจะให้สีที่ตรงกว่านิดนึงนะครับ นิดหน่อย sRGB 27 นิ้วทำได้ดีกว่าก็คือ 125% นะครับ ก็คือมันแตกต่างกันนะ 27 นิ้วจะมี 125% อีตัวนี้ 24 นิ้วจะมี 122% นะครับ แล้วก็ DCI P3 เนี่ย 27 นิ้วจะอยู่ที่ 97% แต่ 24 นิ้วจะอยู่ที่ 87% ตามลำดับนั่นเอง นี่คือความแตกต่างของค่าสีที่เหลือนั้นจะค่อนข้างที่จะเหมือนกันหมดนะครับ ประมาณนี้นะครับ ซึ่งหลักๆ แล้วสิ่งที่ผมชอบในจอตัวนี้ทั้ง 20 ถึง 27 นั้น คือเรื่อง brightness เนี่ยมันก็แตกต่างกันใช่ไหม300 กับ 250 อันเนี้ยไม่เถียง แต่ผมมองว่าเราไม่ได้ปรับสว่างขนาดนั้น ถ้าปรับสว่างขนาดนั้นตาบอดพอดีครับ ดังนั้นให้ปรับให้เป็นพอดีพอดีดีกว่า เราคงไม่ได้ปรับที่ค่าสูงสุด เพราะมันคือค่าสูงสุดที่ปรับได้ไง แต่ว่ารวมๆแล้วผมให้ มันคล้ายๆกันเพราะว่าตัวสุดท้ายก็คือ 24G2SP เนี่ยไอ้ตรงเนี้ยเหมือนกันนะครับต้องแจ้งก่อนว่ามันเหมือนกันก็คือโมเดลรุ่นนะ G2SP เหมือนกัน แต่ว่าเลขนำหน้าเนี่ยจะเป็นเลขที่บอกขนาดของหน้าจอนั่นเองก็คือ 27 กับ 24 นั่นเองนะครับดังนั้นจอตัวนี้ปรับอะไรได้บ้างมันเป็นยังไง วันนี้เดี๋ยวเรามาคุยกันอีกรอบหนึ่งนั่นเองซึ่งมันสามารถ pivot ได้ด้วยนะ pivot คือหมุนได้นะ โอ้ยแค่นี้ก็รู้แล้วครับ คราวนี้เรามาดูกันครับว่าภายนอกของจอตัวนี้เป็นยังไงนะครับ นอกจากขนาดที่มันแตกต่างกัน 24 27 แล้วผมมองว่าที่เหลือมันเหมือนกันหมดนะผมให้มันเหมือนกันหมดแล้วกัน ไม่ว่าจะเป็นขาไม่ใช่เหล็กไม่ใช่ metal แต่เป็นพลาสติกแข็ง ขาน่าจะตัวเดียวกันด้วยซ้ำไป แล้วก็จะมีคลิปแดง ก็คือเรารู้เลยว่าถ้าถ่ายขาให้ดูเนี่ยผมสามารถรู้เลยว่า มันเป็นขาของจอ AOC ก็เป็นโลโก้ของเขานะครับ ก็คือขาวแดงนั่นเองนะครับ เทาแดงขาวแดงก็ว่ากันไป แล้วก็ตรงนี้เป็นชั้นขึ้นมานะครับ ตรงนี้เป็นชั้นขึ้นมาสามารถที่จะซ่อนสายไฟได้ ในส่วนของการระบายความร้อนก็จะเป็นริ้วอย่างนี้สวยงาม แล้วก็ข้างบนสุดจะเป็นยี่ห้อ AOC นั่นเอง คราวนี้มันปรับอะไรได้บ้าง ตัวจอสามารถปรับอะไรได้บ้าง ซึ่งตรงเนี้ยมันสำคัญนะครับ อันดับแรกก่อนนะ ปรับสูงต่ำได้ เห็นไหมครับ ทั้งคู่เลย เนี่ยทั้งคู่เลย ปรับสูงต่ำได้ เห็นไหมปรับสูงต่ำได้ ซึ่งบางรุ่นนี่ปรับไม่ได้ต้องแจ้งก่อนแล้วสำคัญด้วย ซ้ายขวาได้ไหม ซ้ายขวาได้ครับสำคัญนะ โอเค ถือว่าปรับได้เยอะอยู่ ปรับหมุนได้ทั้ง2รุ่นนะครับ เหมือนกันเลยนะครับ แล้วก็ปรับก้มเงยได้ เฮ้ย ถือว่าโอเคนะ จอ 5,000 4,000 5,000 เนี่ยมันสามารถปรับสูงต่ำได้ ปรับซ้ายขวาได้ อย่างนี้ได้ ปรับก้มเงยได้นะครับ เฮ้ย ถือว่าโอเค ที่ผมชอบที่สุดคืออะไรรู้ปะ pivot มันสามารถ pivot ได้ทั้งคู่นะ เราก็ดึงมาสุดนี่ แล้ว pivot ก็คือว่าใครที่แบบชอบทำงานแบบ coding การเขียนโปรแกรมหรือการอ่าน documentary นะครับที่ใช้ในแนวตั้ง ใช้แนวตั้งทำอะไร เช่นคุณเป็นสตรีมเมอร์คุณต้องวางอีกจอหนึ่งแนวตั้ง คุณอ่านแชทได้ง่ายๆ ไม่ได้บังจอมากเกินไป หรือว่าคุณต้องการเขียนโค้ดที่เน้นความยาวมากกว่าความกว้างนะครับ หรือว่างานเอกสารอะไรก็ตามแต่นั้น คุณสามารถ pivot ได้ ก็คือสามารถหมุนได้ เห็นไหมหมุนเป็น 90 ถือว่าโหดนะ เพราะว่าจอระดับนี้ราคานี้น้อยมากนะที่จะหมุนได้อย่างนี้ ดังนั้นนี่คือจอตัว AOC 24 G2SP จอรุ่นใหม่ของ AOC ในราคาที่จับต้องได้ ใครอยากได้หน้าจอขนาดใหญ่ 27 นิ้ว เต็มหู เต็มตา เต็มปาก เต็มคำ 5,850 ครับ ที่ปกตินั้นเขาขายกัน 6,990 นะครับ แต่ว่าถ้าใครอยากได้ 24 นิ้วพอดีพอดีไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับ 4,990 ที่ปกตินั้นมัน 5,500 และจอนั้นสามารถที่จะปรับได้หมดเลยนะครับ จอปรับสูงต่ำได้ ซ้ายขวาได้ ก้มเงยได้ และที่สำคัญที่สุดคือมัน pivot เป็น 90 ได้นะครับ refresh rate ทั้งคู่นั้น 165 Hz G-Sync 24 นิ้ว 27 นิ้ว แล้วแต่ชอบครับ แล้วก็ความละเอียดนั้น Full HD ทั้งคู่ Panel แบบ IPS ทั้งคู่ refresh rate 165 Hz ทั้งคู่ 1 millisec ทั้งคู่นะครับ รองรับ NVIDIA G-Sync ทั้งคู่อีกต่างหากนะครับ ต้องแจ้งอย่างนี้ก่อนนะครับ รองรับ NVIDIA G-Sync ทั้งคู่ มีโหมดให้เลือกปรับเยอะ มีโหมดกำหนดเป้าเล็งได้ อะไรได้ มีโหมด AOC Low Input Lag ให้ด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยจอตัวนี้เนี่ยเรียกว่ามีฟีเจอร์ที่ค่อนข้างครบ ครบเลยดีกว่าครับ แค่การปรับ adjust จอก็กินขาดแล้วนะครับ รวมถึงสเปคต่างๆที่ผมพูดออกมาครับ รวมถึง NVIDIA G-Sync ที่รองรับด้วย อันนี้หายากเหมือนกันในราคานี้นะครับ 4,990 ครับสำหรับ 24 นิ้วครับ แล้วก็ 5850 ครับสำหรับ 27 นิ้วเนี่ยและนี่คือจอทั้ง 2 รุ่นที่รีวิวพร้อมกันเลยแล้วกันสำหรับจอ AOC 27G2SP และ 24G2SP มีจำหน่ายที่ iHAVECPU ครับ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ถ้าคุณชื่นชอบคลิปนี้ครับ อนาคตเดี๋ยวจะรีวิวอะไร รอติดตามรับชมได้เลย วันนี้ลาไปก่อนขอบคุณทุกคนที่ติดตาม iHAVECPU ครับ สวัสดีครับ
I can do so much better. I can do so much.